สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 กันยายน 67 ครับมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนสู่พี่น้อง FC เด้อครับผมครับ หลังจากที่งวดว่างหันกับชุดรวมเซียนก็ถือว่า เข้าหลายสำนักครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นอาจารย์เอ นะครับอาจารย์เอกครับผม 44 ครับพี่น้องครับและอีกหลายๆสำนักกับเข้าตัวเด่นครับ ในคลิปนี้กับไปเบิ้งนำกันเด้อครับผมว่าจะเป็น แนวทางลาวพัฒนาอาจารย์เอกเด่นเดินดีครับผมก้าวมาเชียร์พ่อลาดพร้าว ครับ อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะคนภูเขาเซียนกระทุ่มแบนครับผมที่บ่ได้กล่าวถึงก็เป็นร่วมเซียนในนี้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวไป เบิ่งเป็นข้อมูลเบิ่งเทียบชนนำกันครับพี่น้องเนาะว่างหันรู้สึกว่า ก็บอกในคลิปอยู่ครับพี่น้องว่า4กับ5นี่เห็นเยอะมากครับพี่น้องเนาะตัวเด่นกับมา4แล้วครับพี่น้องมา4ครับผม คลิปนี้ก็ไปเบิ่งนำกันเด้อครับผม ครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งมื้อแลงนี่ครับผมใส่กันคือเก่าครับผมให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขรวมเซียน นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขรวมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาอาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะครับ เข้าตัวเบิ้ลเพิ่นครับผมบางหันเพิ่นมี4กับ5เป็นตัวเด่นครับ เขาเบิ้ล44เด้อครับผม เลขออก64486งวดนี้ครับพี่น้องเนาะครับผม จัดให้8คู่เน้นๆเลยครับพี่น้องครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เอก23กันยายน67เด่น7กับ2ครับผม2ตัวบนล่างก็จะมี3 7 4 7 8 7 9 7ครับผม8 2 4 2 3 2แล้วก็92ตัวเน้นเพิ่นก็มี3 7 4 7 8 7 9 7 4 2แล้วก็32ครับ ลาวพัฒนาอาจารย์เอกเด้อครับพี่น้องครับ เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมเด่นเดินดี FC ส่งให้ งวดว่างหันกะ เข้า 4ครับพี่น้องเนาะเข้าที่4ครับผม งวดนี้ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง012ครับผมเด่นบนล่างงวดนี้ได้012ครับ012ครับ งวดว่างหันเพิ่นก็ ไปชนกับอาจารย์เอกอยู่แล้วครับผม ชน4กับ5ครับพี่น้องเนาะแต่ว่ามาตัวเดียวคือ4ครับผม ครับมาตัวเดียวคือ4ชนอาจารย์เอก4กับ5เหมือนกัน งวดนี้ครับผม ชนอาจารย์เอก ที่2แล้วครับผมที่2ชนอาจารย์เอกที่2นี่แหละครับผม กับโบแน่เด้อครับพี่น้อง ตอนนี้เอาเร่งไว้ก่อนคือ2ครับพี่น้องเนาะ2ครับ ต่อมาลาวพัฒนา ก้าวมาเชียร์ครับพี่น้อง นี่ลาวพัฒนาก้าวมาเชียร์นี่เบิ้งงวดว่างหันกะ ส้นซีครับผม ส้นซีน้ำกันมาเลยนี่3สำนักนี่ครับ ชนสีด้วยกันหมดเลยครับผม อาจารย์เอกเด่นเดินดีครับผมก้าวมาเชียร์ครับพี่น้องนี่ งวดว่างหันได้ครับผมนี่ ส้นซีน้ำกันหมดเลย เอาให้เบิ้งพร้อมกันในงวดนี้ครับผมบัดนี้ งวดนี้ ครับ ถือว่าเก่ามาเชียร์กับเด่นเดินดี ได้ตัวเดียวกันครับผมคนละสูตรได้ครับพี่น้องแต่ว่าเป็นตัวเดียวกันครับผม ชนที่2ครับพี่น้องเนาะ นี่ชนที่1กับ2 0พร้อมครับผมแต่ว่าไปชนอาจารย์เอกคือ2ตัวเดียวครับผม เอาเก็บ2ไว้ก่อนครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่าจะมี2อีกบ่ ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวว่าหันเพิ่นหลุดเด้อครับผม นานๆจะหลุดครับพี่น้องเนาะครับผม นี่ครับผม สูตรที่1พ่อลาดพร้าวได้7กับ8สูตรที่2ได้1กับ4ครับพี่น้องเนาะ ครับ บ่ได้วิ่นให้พี่น้อง FC ได้อครับผมวิ่นเอาก็ได้ครับผม71 74 81 84ครับผม หรือว่าจะเอา012มาใส่ก็ได้ครับพี่น้องครับเอา2มาใส่ก็ได้ครับผมเพราะว่า2นี่ ชนหลาย เซียนแล้วบางหันครับผม3เซียนมี2แล้ว เอาใส่7814ก็ได้ ลาวพัฒนาคนโคราชครับพี่น้องเนาะ อาจารย์คนโคราช ครับ ว่างหันเข่าตัวเด่นเด้อครับพี่น้องเข้าที่6ครับผม เข้าที่6ลงล่างครับผม งวดนี้ก็มี6คือกันครับผม5กับ6สูตรของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ2ตัวก็จะมี50 51 52 58 60 61 62 68ครับผม หลักร้อย0 1 2 8ครับผม ตัวเน้นมี50 58 60 62หลักร้อยเพิ่นเน้น2กับ8ครับผม อาจารย์คนโคราช อาจารย์สายบุญ ครับผม ครับสายบุญวัดป่าว่างหันกับเขา6ครับ นี่ก็คือเบื้องแล้วเป็นในส่วนเหล็กลางด้วยครับผมคนโคราชว่างหันกับมี6อาจารย์สายบุญกับเขา6ครับผม งวดนี้ วิ่งบนล่างเด่น4รอง5กับ6ครับผมนั่นครับพี่น้องเนาะ ยังติด5กับ6กันอีกครับผม2ตัวบนล่าง24 04 84 94รอง50 60 59 69ครับผม หลักร้อย4กับ6ครับพี่น้องครับ ว่ากันตามสูตรครับผม นี่ก็มาทางเดียวกันครับผม ว่างหันเพิ่นผ้ากันเข่า6เพิ่นก็ได้หากับ6ครับผมคือกัน คนโคราชและอาจารย์สายบุญ คนภูเขาครับพี่น้องเนาะต้องมาเบิ่งตัวนี้ครับผม ครับ หัวบังหันเพิ่นเข่า68ด้วยครับผมเลขพิเศษของเพิ่นนี่ครับผมชุดพิเศษนี่ อย่าเผลอครับพี่น้องกับตัวนี้ ครับ นี่ครับ เด่น5กับ6ครับพี่น้องมี95 06 96 15 05 16ครับผม6คู่ครับคนภูเขา ว่าหันเลขวิ่งรูดเพิ่นรุดแต่ว่างวดนี้เพิ่นได้หากับ6คือจังอาจารย์สายบุญและก็คนโคราชเด้อครับผม ติดบนล่างนี่แหละครับพี่น้องเนาะต้องมีให้เห็น1ตัวครับผม2 3 4นั่นนะครับพี่น้องติด2อยู่ ติด2อยู่ครับผม ติด2กับ4พิเศษของเพิ่นคือ4 5กับ4 6เด้อครับผมเน้นไป4 6ครับ เซียนกระทุ่มแบนครับผมนี่ก็ เด่น6คือกันครับผม4สำนักว่าหันที่ไล่มานี่เขาเลขลางมาได้ครับผมเขาที่6ตัวเด่น งวดนี้เพิ่นจะไปน้ำกันบ่ครับพี่น้อง ครับ ก็มี6ครับผมเนาะ ครับติด6น้ำกัน วิ่งบนล่าง6 4 8ครับผม3ตัวบน5 6 2 8 2 4 5 8 4และ8 6 4 2ตัวบนล่าง8 2 6 2 0 4 8 4 6 4และ65ครับ เบิ้ล88ครับ เอาสรุปมาครับพี่น้องเนาะก็เห็นไปน้ำกันอยู่แล้วครับผม ก็มีเด่น2ครับผมเด่น2แล้วก็มา อีกชุดที่ว่าสิเป็นลางนี่ก็สิเป็นเด่นหาเด่น6คือเก่าครับพี่น้องเนาะ เด่นหาเด่น6ครับ เอานี่คือเป็นข้อมูลเลขชนกันเด้อครับพี่น้องเลขชนกัน แต่ว่าก็มี4มาแจมอยู่ครับพี่น้องเนาะ4นิดๆแต่ว่าที่เห็นนี่คือ2แล้วครับผม2น่าจะเป็นบนมากกว่าล่างครับ ครับพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นข้อมูลครับผม ตามต่อให้พี่น้อง FC ครับผม สรุปรวมเซียนครับพี่น้องเนาะครับ ก็มีหลายเซียนที่ลงคลิปไปแล้วเด้อครับพี่น้อง เอามาเทียบเคียงครับผม ก็มาเชียร์บ่ได้มาให้เบิ่งนำครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อชนิน พ่อแสวงครับผม พ่อไพบูลย์ พี่ประกาย อาจารย์ผู้ อาจารย์เอ อีกหลายๆสำนักครับพี่น้องเนาะ ที่ลงคลิปไปครับผม ครับ เอา ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ในงวดวันที่ 23 กันยายน 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ